สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ มาในเวลาบ่ายครับ ไล่มากินน้ำแต่ฮอมแต่หนองหญ้าแพรกครับ เดี๋ยวมาไกลครับเนาะ มาบ่ได้ ฮ้อนแฮง อากาศฮ้อนครับมื้อนี้ ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์พูดแล้วครับเนาะ เรื่องแม่นวลนะครับเนาะ แม่นวลเรียบร้อยแล้วครับเนาะ ไปทางเขาแล้วแม่นวล SanMinifarm ได้รับความสูญเสียครับเนาะ แม่นวลขาหลังเพิ่นไปสอดเข้าสายตองคอ สายคล้องคอนะครับเนาะ เฮ็ดให้คอหักครับ เรียบร้อยครับเนาะ ไปแล้วหนึ่งครับเนาะ อุบัติเหตุครับเนาะ บ่คาดฝันครับ เมื่อคืนนี้ครับเนาะ ก็เลยลูกเพิ่นพูนบ้านเนี่ยเลยมานี่ครับเนาะ โอ้ย แม่แต่ก็บ่ฮ้องหาครับ ทันหิวนม ก็จะมีของ สิไล่ไปทางใดบัด บ่นี่แม่ งัวหมู่นี่แม่ มันคือกลับไปพุ้นแล้ว ว่าแม่ซึงครับเนาะ ว่าจะให้เบิ่งจักหน่อย บัดเห็นคนบัดตีกลับครับ อะไรมาทางนี้บัดตีกลับบัดนี้ เห็นนะ มาสิถ่ายงัวแม่ซึงจักหน่อย มากินน้ำเหมือนกันครับเนาะ กลับไปหมดแล้ว เลยบ่ได้ถ่ายครับ เนี่ย แม่ซึงกับพ่อเจดครับ คอกโฮมกันครับ กลับหมดแล้ว SanMinifarm ก็สูญเสียครับ สูญเสียแม่นวลไปครับเนาะ เป็นที่เรียบร้อยครับ <laughs> เป็นอุบัติเหตุครับเนาะ สายรัดคอเพิ่นกะบ่เข่งตึงครับเนาะ ย่านเกินไปหรือเปล่า ก็มีส่วนครับนะ แล้วก็การดูแลจัดการเพิ่นขนฝุ่นออกครับเนาะ สั้นครับ บาดเพิ่นก็ไปเทหญ้าตรงปากคอก เพิ่นมาเที่ยวมากินแล้วมันมื่นมันหยังครับเนาะ มันมื่นหรืออาจจะเพิ่นระคายเคืองคอ เพิ่นก็สิเอาขามาขวัดหูเกาแมง สุดท้ายก็กลายเป็นคอหักครับเนาะ สอดเข้าไปครับ สอดเข้าไปเฮ็ดให้คอหัก เป็นอุบัติเหตุครับเนาะ ต้องระมัดระวังครับเนาะ นี่ครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอครับเนาะ พื้นที่บริเวณนี้ก็ไถกันหลายแล้วครับเนาะ จุดไถของ SanMinifarm ก็อยู่นี่ครับ เพราะไม่ชื่อกินน้ำนะครับ บริเวณทางรับประทานนี่ครับเนาะ มันก็อยู่แถวนี้ เซาโฮมครับ มื้อนี้อากาศฮ้อน ฮ้อนแฮงครับ มื้อนี้ในรอบปีนี้นะครับเนาะ ถือว่ามื้อนี้ฮ้อนที่สุดครับ แต่บ่ได้วัดจักองศาครับเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าได้ โอ้ สุดยอดแล้วครับ แต่อยู่ในบ้านถ้าได้ออกมาก็ฮ้อนครับนะ เขาย่างเขา จะปลายเดือนมีนาย่างเข้าเมษา ย่างเข้าหน้าฮ้อนเต็มๆ นะครับนะ เซาฮ่มครับ เห็นบ่ ออกกันอยู่ในฮ่มแล้วครับเนาะ แม่นวลก็หายไปครับ หายจากครับเนาะ ไปเมื่อคืนนี้ครับเนาะ ที่ลงคลิปมื้อนี้ครับนะ เหลือ 10 ตัวครับตอนนี้ ไปใส่ครับ เซาฮ่มไป อย่าไปฮ้นกันนะ ฮ้อนก็ให้เซาฮ่มครับนะ อากาศจังซี่ครับ มาบ่ได้ครับ เนี่ย สายตรงคอครับ หลวม จะได้เอามัดเข้าใหม่ครับเนาะ ข้อผิดพลาดของ SanMinifarm ครับเนาะ มัดเข้าใหม่ก็เข่งกว่านี้นะ ย่านเพิ่นรำคาญระคายเคืองครับ ไปมาๆ ก็เกิดอุบัติเหตุจนได้ครับเนาะ ก็จักสิว่าจั่งใดอะครับเนาะ อุบัติเหตุนี่ครับ นี่ เอาขาจังซี่ครับ นี่ครับ ขาหลังนี่เกาครับ เกาแนวอะไรครับ ไปถือครับ ขาหลังมาเกาสิครับนี่ เกา เกา มันค่อยครับ เกาแล้วก็ล้มครับนี่ ง่ายๆ จังซี่ครับ เอา มื้อนี้เฮาก็สิส่ำนี้ซะก่อนครับ บ่อยากรบกวนเพิ่น ให้เพิ่นเซาฮ่มเย็นๆ ก่อนครับนะ เอาไม้แดงเข้าไปใส่ครับ คือจั่งย่างนำหน้าหมู่มา ไปใส่แล้ว หาไม้แดงกันครับ อุ้ย ไปใส่แล้วครับ ย่างมา นำที่ไปใส่แล้ว พูดลงมาข้างล่างแล้วมั้งครับ ลงมาข้างล่าง เอามากินแล้วครับ นะ มากินแล้ว กินหญ้าแล้ว เซาฮ้อนแล้ว เหลือแต่สมโชค สมโชคนำหาแม่บ่ นี่ครับ นี่ครับ นำมากินนำหมู่แล้ว ฮ้อนก็เซาฮ่มซะก่อนครับ เขียวครับ พอได้กินอยู่ครับ แก่นส้มแก่นขมนี่ไปครับ มีนี่ขึ้นโน่นครับนะ อากาศฮ้อนอีหลีครับ เอา มื้อนี้เฮาสั้นๆ ส่ำนี้ครับนะ มาแจ้งข่าวนะ เอฟซีทุกท่านนะ แม่นวลเฮาก็จากไปแล้วครับนะ จากไปอย่าง <laughs> สบายโตแล้วครับนะ <laughs> ไปอัดหลาดแล้วนะ ก็ฮักไปแล้วครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ